ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นปัญหาสำหรับคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับสำหรับคนที่ใช้งาน AIS แบบรายเดือน ซึ่งเมื่อก่อนมันจะมีโปร AIS Flexi ให้บริการคุณผู้ชมอยู่ก็จะเล่นเน็ตกันเพลินๆไปนะเพราะว่ามันมีโปรโมชั่นที่ไม่ราคาไม่สูงมาก แล้วก็มีความหลากหลายในการเล่นใช่ไหมครับแต่ตอนนี้นะฮะเหมือนถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะสิ้นสุดการบริการไปแล้วและหลายคนกำลังตามหาว่าเอ้ยเอ้ยฉันจะไปเอาโปรโมชั่นที่ไหนราคาถูกๆมาดีใช่ไหมวันนี้จัดให้สำหรับรายเดือนนะครับใครที่อยากเล่นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed นะครับผมอยากให้ลองฟังคลิปนี้ดู ซึ่งวิธีการสมัครเนี่ยคุณผู้ชมสามารถสมัครในแอปพลิเคชันของ AIS ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับสำหรับในส่วนของวันนี้นะฮะจะเป็นโปรโมชั่นของ New ห้า จี Max Speed นะครับซึ่งมี สาม ราคานะฮะจะมี สามเก้าเก้า ห้าเก้าเก้า แล้วก็ เจ็ดเก้าเก้า ซึ่งโปรโมชั่นตัวนี้มันเป็นโปรโมชั่นที่เขาจัดโปรให้สามารถใช้งานราคาเนี้ยได้ หนึ่ง ปี แล้วหลังจากนั้นน่ะจะเข้าสู่ราคาปกติ ซึ่งก็จะแพงกว่าเดิม สองร้อย บาท คุณบวกเข้าไปเลย โปรโมชั่นแบบใช้ตัวไหนก็บวกไป สองร้อย นั่นคือราคาปกติ หลังจากที่คุณใช้ผ่านไป หนึ่ง ปีแล้วนะ แต่ณตอนนี้คุณยังใช้ราคาพิเศษอยู่อ่ะเดี๋ยวมาดูกันพิเศษยังไงนะครับผม เริ่มกันที่โปรตัวที่หนึ่งนะครับของทาง Max New นะฮะเขาเรียกว่าเป็น New ห้า จี Max Speed นะครับผมราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะจากปกติ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วจะได้อะไรก็คือได้ ห้า จี นะฮะคุณสามารถเล่นเน็ต ห้า จี ได้แบบเต็ม speed เลยอยู่ที่ สามสิบ กิกะไบต์ต่อเดือนนะฮะก็แน่นอนครับว่าการให้บริการของ ห้า จี เนี่ยเน็ตเร็วถึงใจมาก ไม่พอหลังจากคุณเล่นตรงนั้นหมดแล้วปั๊บเนี่ยนะคุณผู้ชมจะได้เล่นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed อยู่ที่ ยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส นะฮะแบบไม่อั้นไม่ลด speed คุณก็เล่นของคุณไปเรื่อยๆเลยนะฮะอาจจะ speed drop ลงมาจากเดิม แต่ก็ยังคงใช้งานได้ต่อเนื่องจนจบเดือน โดยที่คุณไม่ต้องระแวงระวังว่าเฮ้ยมันจะเข้าเงินฉันหรือเปล่านะฮะเพราะมีเน็ตตัวนี้รองรับอยู่นะครับแล้วสามารถโทรทุกเครือข่ายได้ สี่ร้อย นาที โทรฟรีนะฮะ สี่ร้อย นาที ที่สำคัญคือคุณสามารถดู YouTube Premium ได้ สาม เดือนนะฮะแล้วก็มี AIS Family สิบสอง เดือนนะครับในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับสามารถใช้งานได้ หนึ่ง ปีนะและหลังจากนั้นจะเป็นราคาปกตินั่นเองนะครับผมก็ก็ดีนะโดยส่วนตัวผมมองว่าถ้าใครไม่ไม่ได้ worry เกี่ยวกับเรื่องของ speed หลังจากที่หมด ห้า จี แล้วเนี่ยแบบเต็ม max นะคุณใช้ ยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส เนี่ยมันก็ดีนะนะฮะถือว่ามันมันเป็นเน็ตที่แรงเลยนะฮะมันจะมีหลายคนที่ประสบปัญหาก็คือใช้เน็ต ห้า จี เอ้ยใช้ใช้เน็ตแบบ ยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส ใช่ไหมแต่ความเร็วมันอาจจะอืดมันอาจจะช้าเนี่ยก็อยู่ที่ด้วยเอ่ออยู่ที่ชุมชนของคุณด้วยอยู่ที่ที่ที่คุณอยู่ด้วยว่าในรอบๆตัวเนี่ยมีมีการใช้งานของ AIS เยอะไหมนะครับผมมันก็มีส่วนนะครับเพราะฉะนั้นก็ อยู่ที่พื้นที่นั้นๆด้วยนะครับผมต่อมาครับตัวที่สองจะเป็นโปรราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคล้ายๆเดิมนะแต่ว่าจะมีเพิ่มมากขึ้นก็คือในเรื่องของเอ่อ ห้า จี แบบ Max Speed เนี่ยจากเดิม สามสิบ ใช่ไหมอันนี้เป็น สี่สิบ นะฮะ สี่สิบ กิกะไบต์สามารถใช้งานได้แบบ สนุกสนานเลยนะฮะเต็มที่เลยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นมาจะเข้าสู่โปรเดิมก็คือคุณจะได้อยู่ที่เอ่อยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส แบบไม่อั้นไม่ลด speed นะครับโทรฟรีทุกเครือข่ายได้ห้าร้อยนาทีนะฮะแล้วก็เบอร์ถ้าเกิดเป็นเบอร์ของ AIS เนี่ย ฟรีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมก็ก็สะดวกดีนะฮะ YouTube Premium ได้สามเดือน แล้วก็ Disney เอ่อ Hotstar นะครับผมสิบสองเดือนนะฮะแล้วก็ AIS Play Family สิบสองเดือนโอ้คุ้มว่ะ <laughs> ผมว่าโปรตัวนี้คุ้มสุดนะสำหรับที่ผมมองดูนะครับถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวเรื่องของเงินนะฮะตัวนี้คุ้มนะฮะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนนะครับผมก็เหมาะสมนะสำหรับตัวที่สองนะครับต่อมาจะเป็นตัวสุดท้ายของวันนี้นะฮะโปรโมชั่นตัวนี้จะเป็นราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมลักษณะมันจะคล้ายๆตัวเดิมแต่ว่าจะมีเพิ่มเติมในส่วนของเอ่อห้า ห้าจี Max Speed นะครับอยู่ที่หกสิบนะฮะก็เยอะเลยเท่าตัวมาเลยนะครับผม หกสิบ จี บี ต่อเดือนนะฮะแล้วก็เน็ตหลังจากนั้นเนี่ยจะได้เน็ต ยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส แบบไม่อั้นไม่ลด speed นะครับผมก็ใช้หกสิบหมดไปปั๊บเนี่ยยังมีเน็ตสำรองให้อยู่อีก ยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส แบบไม่อั้นไม่ลด speed ยาวเลยนะครับผมก็ถือว่าคุ้มๆกันไปนะฮะโทรฟรีในเครือข่ายนะครับไอ้โทรฟรีทุกเครือข่ายเนี่ยหกร้อยนาทีแต่ถ้าเป็น AIS ในเครือข่ายเนี่ยโทรฟรียาวเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็มี YouTube Premium สี่เดือนนะฮะ Disney Hotstar สิบสองเดือนนะครับผม AIS Family สิบสองเดือนแล้วก็ AIS ห้าจี Play วี อาร์ หกเดือนนะฮะมาพร้อมกับราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนนะครับโดยส่วนตัวผมใช้ไม่ครบฟังก์ชันนี้แน่นอนผมรู้สึกว่ามันแพงไป นะฮะก็อาจจะเล็งไปที่ห้าเก้าเก้าแล้วกันนะฮะน่าจะเหมาะดีเพราะว่าห้าเก้าเก้าเนี่ยพอใช้ครบไปหนึ่งปีแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่เอ่อเจ็ดเก้าเก้าก็สวยอยู่ราคากำลังสวยอยู่นะฮะก็สมน้ำสมเนื้อนะครับผมโอเคครับก็เอาข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมสำหรับคนที่กำลังตามหาโปรโมชั่นอยู่นะฮะที่เป็นรายเดือน น่าจะตอบโจทย์นะครับและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวสารแนวนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องขวัญใจชาวบ้านนะครับและเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปลาบ๊ายบายสวัสดีครับ